ว่าถ่ายอยู่นี่เอง
เดี๋ยวถ่ายเปิ้ลน้องแป๊บ
แล้วป้าอยู่ไหนอะ
นอนนะเดินไปนู่นน่ะ เห็นไหมนะใบต้นไม้บัง
เห็น
ดูน้องก่อน ดูให้น้องเข้าตึกไปก่อนนะลูกนะ
ร้อน
แป๊บเดียวพี่ไปแอบตรงที่ร่มๆสิคะ พี่อ่ะ
ไปละ
อืม
ตัวเองก็ แม่แต่ยังอ่ะ
แป๊บเดียวลูกดูมันน้องเข้าประตูไปก่อน ให้เดินไปเท่มากเลยอ่ะ
เข้าไปยังอ่ะ เดี๋ยวพี่เรียนไม่ทันเพื่อนแม่
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแม่ดูน้องก่อน
โอ้ยเดี๋ยวพี่เรียนไม่ทันเพื่อนไม่ต้องแป๊บเดียวแล้ว
<laughs>
พอได้แล้ว โอ้ย นานน่าโอ้